สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok Mobile Classic กับผมตั้มโอเว่นกันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับในวันนี้เนี่ย ผมจะพาทุกๆท่านไปดูกันว่า อาชีพ Swordsman หรืออาชีพ Knight หรือที่เราเรียกอีกชื่อกันว่า Swordman นั่นเองนะ <laughs> เริ่มเกมมาควรใช้ดาบอะไรกันดี ซึ่งสายที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นั่นก็คือสาย Bash นั่นเองนะฮะ ควรใช้อาวุธอะไรกันดี บางคนเข้าเกมมายังไม่รู้เลยว่าเราจะใช้อาวุธอะไรกันดีนะ อาวุธมันเยอะแยะเหลือเกิน คลิปนี้มีคำตอบนะครับ แล้วก็การ์ด เออ การ์ดอะไรที่จำเป็นต่อสายนี้ที่มันจะต้องมี ไม่มีไม่ได้ เออ ของมันต้องมีอะนะ <laughs> มันคือการ์ดอะไร และยาในเกมนี้สามารถซื้อได้ที่ไหน การหาเงินของเกมนี้เนี่ยมันหากันได้ยังไง ตอนเริ่มเกมเปิดเกมมาเราจะได้มีแนวทางในการหาเงิน จะได้เอาเงินเนี่ยไปช้อปปิ้งซื้อวัตถุดิบในการ craft อาวุธของเราหรือเอาเงินไปทำอะไรต่างๆนานาเนี่ย เพราะว่าเกมนี้มันจะไม่มีเหรียญแมวแล้วนะ มันจะมีแต่เซนีล้วนๆนะฮะ เราจะได้มีเงินไปช้อปปิ้ง มันหากันยังไง คลิปนี้มีคำตอบนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยก็ขอฝากไว้หน่อยแล้วกัน กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำมาลงในวันข้างหน้านะฮะ อาจจะมี trick อะไรดีๆ ก็จะมาบอกกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะได้ไม่พลาดกัน สำหรับใครที่ใจดีมากๆ ก็สามารถกด Super Thanks ขอบคุณทางขวาบนของใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ จะขอบคุณมากๆเลยนะครับเมื่อเราพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย ซึ่งในตอนแรกเนี่ยหลายๆคนนะเข้ามาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ้ยเราอยากจะเล่นสาย Bash เนี่ยแต่ว่าเราไม่รู้จะใช้อาวุธอะไรดี อาวุธที่มันแจกมาก็เป็นมีดใช่ไหมซึ่งเริ่มแรกมันเป็นอะไร Swordsman Swordsman บ้าอะไรถือมีดใช่ไหม <laughs> แล้วก็ต้องถือดาบนะฮะเอ้ยดาบที่ผมจะแนะนำในวันนี้นั่นก็คือนาการนะหรือที่เราเรียกนาแกนนั่นแหละคือดาบอันนี้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัตินะครับ นั่นก็คือทำให้เราเนี่ย ตีมอนแล้วก็คือถ้าเกิดเราใช้ skill Bash เนี่ย พลังโจมตีเรามันจะแรงขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะฮะซึ่งเราจะทำยังไงล่ะในการ craft อาวุธ อันดับแรกเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูอาวุธก่อนแล้วกัน อาวุธมันก็จะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งดาบที่เราเนี่ยจะมาเล็งกันไว้นะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนี่ดาบนาการอันนี้นะฮะซึ่งการที่เราเนี่ยจะ craft ดาบอันนี้ได้ เราจะต้องไปเอาดาบอันนี้มานะฮะแล้วเราก็อัพขั้นมัน เออแต่วิธีการที่เราจะ craft ดาบอันนี้มาเนี่ยเราจะทำยังไงล่ะ ให้เรามาที่เมืองพรนะฮะถามว่าเมืองอื่นได้ไหมได้ฮะแต่ผมไม่รู้ว่าเมืองอื่นมันตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนผมรู้แต่เมืองพรนะฮะ ให้เรามาที่ตรงนี้เลยนี่นะฮะก็วิ่งมาได้เลย ซึ่งมันจะเป็นมุมที่เราเนี่ยสามารถ craft ดาบ craft อาวุธ craft ขวาน craft ธนู craft ตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะตามปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นตามเมืองต่างๆใช่ไหมอย่างเช่นจะ craft ดาบอันนี้เราจะต้องไปเมืองนี้นี่นี่แต่สำหรับภาคนี้นะฮะมันรวมมาอยู่ที่เดียวกันหมดเลย <laughs> เดี๋ยวผมขอเดินทางแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะแล้วเมื่อเรามาถึงแล้วนะฮะ เอ็น พี ซี จะอยู่ทางด้านนี้เป็นไงพ่อหนุ่มหัวทองนะเราก็เข้าไปคุยกับเขาเลย แล้วเราก็ดูนะฮะว่าอาวุธที่เราต้องการเนี่ยมันก็คือเจ้าครูเวิร์ดนะฮะเออน่าจะก็คืออันนี้นั่นเองดูดีๆนะมันจะมีบวกหนึ่งบวกสองแล้วก็ตรงเนี้ยก็คือเพิ่มพลังโจมตีแบสนั่นแหละนะฮะแล้วก็ไป craft มาวิธีการ craft เราจะต้องใช้อันนี้ฮะ นี่ การหาของมันก็คือให้กดดูตรงนี้เลยแล้วเราก็ไปไล่ฟาร์มเอาก็ได้นะครับหรือเราจะไปซื้อเอาก็ได้ก็แล้วแต่เราก็คือซื้อในตลาดกลางก็ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นช่องทางในการหาเงินของผู้เล่นใหม่ได้ดีเลยนะบอกเลยนะฮะอันเนี้ยก็คือเป็นช่องทางหาเงินได้เลยนะฮะกดติ๊กถูกตรงนี้ออกดูทุกคนนะฮะเนี่ยสามารถ craft ธนูปงธนูปูแล้วก็ดูนะว่าเออมันต้องใช้อะไรบ้างแล้วก็ไปฟาร์มเอานะฮะ นี่ <laughs> ก็คือดาบนาการอันเนี้ยจะต้องใช้คูเวิร์ดในการ craft มาอ่าสมมติเรามีอุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็กด craft มันเลยนะฮะอันนี้สมมติผม craft มาแล้วนะฮะมันก็จะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ก็กดใส่ไปเลย นี่ เมื่อเราใส่มาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะทำให้มันเป็นนาการทำยังไงล่ะให้เรากดไปที่ดาบเลยนะฮะแล้วกดไปที่รูปนี้ก็คือการเลื่อนขั้นดาบของมัน ซึ่งถ้าเกิดเราเลื่อนขั้นมาถึงระดับที่สี่แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนมาเป็นดาบนาการนะฮะซึ่งตอนนี้ผมขาดวัตถุดิบอันเดียวนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ ถามว่ามันหาได้ไหมมันก็หาได้ฮะจากการไปตีบอสซึ่งบอสมันก็ต้องไปตีจากตัวเนี้ยเนี่ย <laughs> มันก็หายากเนาะเออแต่ว่ามันก็สามารถซื้อได้นะครับก็เผื่อมีคนไปล่าบอสมาให้แล้วก็ไปซื้อเอานะฮะเดี๋ยวผมขอไปซื้อมาแป๊บหนึ่งแล้วกันเอออ่ะต่อไปทีนี้เมื่อกี้นี้เนี่ยด้วยการที่ว่าผมเนี่ยไป ดูการ์ดบอลกันมาผมไปได้อันนี้มานะฮะเอามาอัพขั้นได้แล้วนี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าเกิดผมอัพขั้นไปแล้วเนี่ยนี่มันจะสามารถเปลี่ยนเลยนะฮะ มันจะเปลี่ยนรูปร่างเป็นนาการแล้วนี่อันนี้ก็คือดาบของผมนะฮะเปลี่ยนมาแล้ว แล้วมันจะสามารถตีได้รุนแรงมากๆเดี๋ยวทุกๆคนไปดูนะฮะเดี๋ยวผมจะ ลองไปตีดูเลยซึ่งมอนที่ผมจะไปตีเนี่ยก็จะเป็นขนาดกลางกับขนาดเล็กนะฮะขนาดใหญ่เนี่ยผมจะยังไม่ไปตีเพราะว่านาการเราเนี่ยมันตีได้ ขนาดกลางกับขนาดเล็กนะมันตีได้อยู่แต่ถ้าเกิดจะจะตีตัวใหญ่เนี่ยอย่างเช่นมิโนทอร์อย่างเงี้ยมิโนรัสอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราจะตีอ่ะก็อยากให้เป็นหอกนะฮะเอาหอกไปตีจะดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านนะไป test ดูเลยว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนนะฮะ ก็จะลองตีดูเลยนะฮะ bash ก็ปกติอันนี้จะเป็น skill bash นะฮะโป๊ะพันเจ็ดประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดผมใช้นาการนะทุกคนเดี๋ยวดูนะคือนาการเนี่ยมันจะเพิ่มนี่ฮะมันจะเพิ่ม skill bash เรา bash ได้แรงขึ้นมากๆโป๊ะเจ็ดพันนะเป็นไง พันเจ็ดกับเจ็ดพันมันต่างกันนะ และถ้าเกิดวันข้างหน้าเรามีเฟืองมีรูนอะไรประมาณเนี้ย มันจะทำให้เรา bash ได้แรงขึ้นไปอีกนะอันนี้ก็คือเป็นแนวทางสำหรับใครที่จะเริ่มเล่น Knight สาย bash นะซึ่งก็แนะนำสำหรับ Knight เลยใครที่จะเริ่มเล่นนะครับบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเราอัพเจ้านาการตัวนี้ขึ้นไปอีกได้เนี่ย ก็คืออัพขั้นมันขึ้นไปอีกได้นะฮะถ้ามีวัตถุดิบ อัพไปจนขั้นสุดได้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า damage มันจะมหาศาลมากๆนะฮะเอออันนี้ก็คือแนะนำเลยและอีกอย่างหนึ่งที่สาย bash ไม่ควรพลาดนะครับนั่นคือการ์ด เออการ์ดนะฮะการ์ดสำหรับสาย bash ที่มันจะต้องมีนี่ก็คือเน้นเลยว่ามันจะต้องมีนะฮะนั่นก็คือการ์ดอันนี้เลยครับนี่ฮะมันก็คือการ์ดเจ้าตัวนี้เลยการ์ดบอลกันนะครับนี่นั่นก็คือเจ้าผีดิบสีน้ำเงินตัวนี้นั่นเองนะเลเวลหกสิบห้าถ้าเกิดใครเนี่ยสามารถจะไปฟาร์มได้ในตอนแรกนะเพื่อหาการ์ดตัวนี้ก็สามารถทำได้หรือเราจะซื้อก็ได้นะฮะคือมันจะต้องมีแล้วเราไม่ได้เอาไปใส่ดาบนะฮะให้เราเอามาใส่สมุดวิธีการใส่สมุดนะฮะเดี๋ยวผมถอดออกมาก่อนแล้วกันเนาะวิธีการใส่สมุดนั่นก็คือกดไปที่รูปเป้าทางขวาบนตรงนี้นะครับแล้วเราก็เข้าไปที่หนังสือเลย เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่รูปการ์ดนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาการ์ดเข้าไปหาบอลกันเออแล้วเราก็เอาการ์ดใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้เองเราก็สามารถโจมตีด้วย bash ได้อย่างรุนแรงมากๆเลยนะฮะ แล้วถ้าเกิดเราอัพเป็นนาการได้แล้วเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ายังโหดนะฮะมันจะตีแรงมากๆอันนี้ก็คือแนะนำเลยเป็นการ์ดที่เราจะต้องมีนะฮะนั่นก็คือบอลกันนั่นเอง เราสามารถไปดูในตลาดกลางได้ยังไง เอ็น พี ซี ตลาดกลางนะจะอยู่ตรงแถวๆนี้นะครับแล้วก็วิ่งมาดูเลย นี่ฮะ เอ็น พี ซี จะยืนรอๆอยู่ทางด้านนี้นะเพราะหนุ่มหัวดำอยู่ตรงนี้นั่นเองแล้วก็กดเข้าไปเลยให้เราเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็เลือกข้อสองได้เลยนะครับนี่ แล้วเราก็เข้าไปดูเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นตลาดกลางของเกมนะฮะจะไม่มีเหรียญแมวจะใช้เซนีซื้อเท่านั้นเลยนะ อ่าแล้วก็เข้ามาดูการ์ดนะฮะจะอยู่ช่องแรกๆเลยแล้วเราก็เลื่อนดูนะครับหาการ์ดบอลกันแล้วเราก็ไปซื้อมาก็ได้ ซึ่งการ์ดบอลกันในนี้เซิร์ฟจีนจะอยู่ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน แต่ถ้าเกิดเซิร์ฟไทยเปิดใหม่ๆเนี่ยบอกเลยว่าการ์ดนี้ ราคาแม่งพุ่งแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะไปฟาร์มหาการ์ดแรกๆก็แนะนำเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเออลองดูต่อไปนะ เอ็น พี ซี ที่เราจะมาซื้อยาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของ map ล่ะเออบางคนหาที่ซื้อยาไม่เจอ <laughs> วิธีการหานะสมมุติอันนี้เราไม่ได้อยู่เมืองพรนะให้เรากดเข้าไปที่กระเป๋านะแล้วไปที่ยาอะไรก็ได้สักอันนึงนะครับแล้วเราก็เข้าไปที่ตรงนี้ฮะ ปุ่มตรงนี้เลยแล้วเราก็เข้าไปที่ เนี่ยรูปคนนะครับเนี่ยก็คือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายแหล่นี่แหละ จะอยู่ใกล้ๆเราส่วนเมืองพรนะถ้าเกิดใครไม่อยากกดเข้าไปตรงนี้ก็ เอ็น พี ซี นะฮะจะอยู่ตรงนี้เลยนี่ทางด้านนี้นะครับเราจะอยู่ทางด้านข้างล่างผมเลยตรงนี้นี่นะฮะก็จะมีขายยาทั้งหลายแหล่เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะมีทั้งวิงมีทั้งบีวิงเนี่ยมีทั้งบูมีทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยครับนี่ประมาณนี้ เราก็สามารถซื้อยาตรงนี้ได้นะครับและต่อไปนะฮะนั่นก็คือการที่เราจะหาเงินจากเกมนี้เนี่ยตอนเซิร์ฟเปิดมาใหม่ๆเนี่ยเราจะหาเงินยังไงล่ะบอกเลยว่ามันเป็นช่องทางการหาเงินได้ง่ายมากๆเลยนะฮะนั่นก็คือให้ทุกๆคนเนี่ยลองเอาไปปรับใช้ดูกันให้เราเนี่ยไปดูว่าอาชีพไหนๆเนี่ยเขาต้องการอาวุธอะไรฮะเขาต้องการเล่นอาวุธอะไรแล้วเราก็ไป craft อาวุธนั้นมาซึ่งในการที่เราจะ craft อาวุธอาวุธหนึ่งเนี่ยอย่างเช่น Knight อย่างเงี้ย Knight ตอนแรกเขาจะเล่นเป็นเจ้าดาบตัวนี้นะฮะนี่อันดับแรกเมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้เออผมลืมบอกไปให้เราเอาติ๊กถูกข้างบนนี้ออกก่อนนะมันจะกลายเป็นว่ามันจะบอกหมดเลยว่านี่มีธนูอะไรบ้างอะไรเนี่ยบอกหมดเลยนะฮะสามารถ craft จากตรงนี้ได้หมดเลยนะ ทีนี้เนี่ย สมมติจะ craft ดาบอันนี้ขึ้นมาเราจะต้องใช้เจ้าตัวนี้ซึ่งเจ้าตัวนี้เราก็สามารถไปหาในตลาดกลางได้แต่ถ้าเกิดเราไปหาเราก็ต้องเสียตังค์ใช่ไหมอันนี้คือ เป็นแนวทางการหาเงินของผู้เล่นใหม่นะฮะเราก็กดไปดูเลยว่าโอ้ยตัวไหนมัน drop บ้างแล้วก็กด วิ่งไปเลยไปตีมันเลยไปฟาร์มนะฮะเพื่อไปหาเจ้าตัวนี้มาขายหรืออีกวิธีนึงนั่นก็คือ craft ดาบอันนี้มาเลยแล้วเราก็อัพให้มันเป็นนาการเลยก็ได้ฮะหรือถ้าเกิดเราไม่สะดวกเราจะเอาเป็นอันนี้เลยแล้วเราก็เอาดาบอันเนี้ยที่เรา craft มาเนี่ยไปขายนะลงตลาดกลาง ก็ได้เหมือนกันวิธีการเอาของไปลงตลาดกลางทำยังไงล่ะให้เราวิ่งมาที่ตรงนี้นะฮะอันนี้คือของเมืองพรนะก็วิ่งมาที่ตรงนี้เลยครับ เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยจะเจอ เอ็น พี ซี นะครับ เอ็น พี ซี ก็จะรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เพราะหนุ่มหัวดำนั่นเองก็เลยข้อสองไปเลยนะครับ นี่ก็รูปร่างหน้าตาจะประมาณนี้ให้เรากดเลือกข้างบนตรงนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราจะขายอะไรฮะเราจะเอาของอะไรลงตลาดกลางก็เอาลงไปได้เลยโดยการ นี่ฮะแบบนี้สมมติผมจะเอาแปลนลงใช่ไหมประมาณนี้ครับนี่ ถ้าผมจะขายดาบใช่ไหมเดี๋ยวผมถอดดาบออกมาก่อนนะครับลองดูนี่ฮะเราก็เอาดาบกดเอามาแล้วเราก็ลงตั้งขายได้เลยนะฮะ นี่ก็คือวิธีการหาเงินของผู้เล่นใหม่เราก็ไปดูนะฮะว่าอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยเขาใช้อาวุธอะไรกันเป็นยอดฮิตซึ่งตามโพลนะฮะเท่าที่สำรวจมานะครับนั่นก็คืออาชีพไนท์เนี่ยเป็นอาชีพอย่างแรกที่คนจะนิยมเล่นกันเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือธนูฮะอะไรประมาณเนี้ยแต่พระนี่ก็จะขายของไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะเขาส่วนมากเขาก็เล่นเป็นตัวรองกันเปิดสองจอนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเราก็สามารถ craft อาวุธเนี่ยมาตั้งร้านขายในนี้ได้ หรือถ้าเกิดเราไม่อยากจะ craft มันเสียเวลานะฮะ เราก็ไปหาวัตถุดิบแล้วก็เอาไปฟาร์มได้โดยการฟาร์มเกมนี้เนี่ยมันจะไม่นับเป็นเวลาแล้วนะมันจะนับเป็นตัวนะครับสมมุติเราตีมอนนานขนาดไหนก็แล้วแต่มันจะยังไม่นับฮะแต่ถ้าเกิดเราตีมันตายปุ๊บมันก็จะนับเป็นหนึ่งแต้มถ้าเกิดเราใช้โซ่โซ่มันก็จะคูณสี่นะครับโซ่จะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ นี่ โซ่มันจะคูณสี่เข้าไปถ้าเกิดเราตีมอนตายตัวหนึ่งเท่ากับมันเท่ากับเราตีไปสี่ตัวแต่ถ้าเกิด ในสี่ตัวนั้นเราตีไปแล้วการ์ดมันตกการ์ดเด้งมาสี่ใบเลยนะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถไปฟาร์มวัตถุดิบในการ craft อาวุธคูเวิร์ดอันเนี้ยมาขายได้นะครับ ซึ่ง Knight เนี่ยเขาจะมีสองสายให้เล่นนะนั่นก็คือดาบตีไวกับดาบสายเบสเออก็จะเป็นนาการอันนี้นะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้มุรามาสะเออเราก็ไปลอง craft กันดูเอาเองนะแล้วเราก็เอามาขายก็ได้หรือเราจะไปเอาวัตถุดิบแล้วเราก็เอามาขายก็ได้นะฮะถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นอาชีพ Knight เราจะไปฟาร์มหาวัตถุดิบมาขายของกับ Knight ก็ได้เหมือนกันนะครับก็แค่เอาวัตถุดิบไปลงขายหรือไม่ก็ craft ของพวกนี้เรา craft ได้หมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นขวาน Knight อย่างผมเล่น Knight เงี้ยผมจะ craft เป็นธนูก็สามารถ craft ได้เหมือนกันนะครับซึ่งธนูเนี่ยส่วนมากที่ผมดูนะฮะก็น่าจะเป็นธนูปูก็จะเป็นสาย double ส่วนถ้ายิงไวถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นอันนี้นะฮะอันนี้ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย ก็ประมาณนี้แล้วก็ลองไปดูนะว่าเขาใช้อาวุธอะไรกันแล้วก็ไป craft มาแล้วก็ไปขายเขาก็ได้อันนี้ก็คือเป็นแนวทางการหาเงินสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เซิร์ฟกำลังจะมาเปิดแล้วนะถ้าเกิดเซิร์ฟเปิดเนี่ยเราจะได้มีแนวทางการหาเงินได้เออสำหรับในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะฮะขาดตกบกพร่องตรงไหนก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยเพราะผมทำเอาไว้ก็เพื่อเป็นข้อมูลและเป็นแนวทางอยากให้นำไปดัดแปลงแล้วก็เอาไปเล่นให้เป็นตัวของตัวเองกันได้ ใครที่ติดตรงไหนหรืออยากจะแนะนำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะฮะก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดทริคดีๆที่ผมจะนำมาลงในวันข้างหน้ากันอีกทีนะฮะใครที่ใจดีอยากสนับสนุนเลี้ยงกาแฟ เลี้ยงข้าวผมก็กดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปและบ๊ายบายไว้เจอกัน